ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอธรรมะในหัวข้อ คาถาพระมหาจักรพรรดิ เคล็ดลับการปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อชะตาชีวิตดีขึ้น ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนไทยจำนวนมาก นิยมสวดคาถามหาจักรพรรดิ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าเป็นบทสวดที่อุทิศส่วนกุศล และแผ่เมตตาออกไปให้ไพศาล สามารถช่วยปรับชะตาชีวิต ผู้ที่สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำ อีกทั้งยังช่วยปรับภพภูมิ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย วิธีสวดคาถามหาจักรพรรดิ คาถาศักดิ์สิทธิ์ และมีพลังครอบจักรวาล เพิ่มบุญบารมี ปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เชื่อว่าหากสวดทุกวัน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา สำหรับใครที่อยู่ในช่วงนี้ รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยราบรื่น ทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรค และกำลังมองหาบทสวดที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ คาถามหาจักรพรรดิ ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเชื่อกันว่า เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มีพลังครอบจักรวาล ช่วยเพิ่มบุญบารมี ปรับภพภูมิให้แก่ผู้ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวร เปลี่ยนชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี คาถามหาจักรพรรดิ เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และถือว่ามีพลังครอบจักรวาล ทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้น ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น เป็นการเพิ่มบุญให้กับตนเอง ทั้งยังเคล็ดในการปรับภพภูมิ ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเจ้ากรรมนายเวร คาถามหาจักรพรรดิ เป็นคาถาที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากชมพูปฏิสูตร ในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เพื่อกำลาบทิฏฐิพญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถานี้ขึ้นมาก็คือ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก จังหวัดอยุธยา ผู้ที่เป็นดั่งร่มโพธิ์แก้ว ที่แผ่กิ่งก้านใบบุญบารมี มอบความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ศิษย์ทั่วทุกชนชั้น อย่างไม่มีประมาณ ตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตร โพธิสัตว์ และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งคาถานี้เป็นคาถาหลักที่หลวงปู่ดู่ใช้ในการรวบรวมบารมีแผ่เมตตา ช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลาย ทั่วสามแดนโลกธาตุ และใช้ในการอธิษฐานจิต ปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ ผู้เป็นหน่อโพแก้วต้นใหม่ ที่จะทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ศิษย์ในรุ่นหลังต่อไปอีกก็คือ พระอาจารย์วรงคต วิริยธโล หรือหลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำนั่นเอง คาถามหาจักรพรรดิ หรือคาถาพระมหาจักรพรรดิ เป็นคาถาที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พระเกจิอาจารย์แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้ที่รจนาขึ้นเพื่อรวบรวมบุญบารมี สำหรับอุทิศกุศล และแผ่เมตตาให้แก่สามภพภูมิ ได้แก่ โลกมนุษย์ สวรรค์ และนรก การจะปรับภพภูมิได้ ต้องอาศัยกำลังบุญที่เราสะสมบุญมา ได้ทำอธิษฐานและเชื่อมบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ไปให้ตามเงื่อนไขสามประการนั่นก็คือ มีความสม่ำเสมอ มากพอ และนานพอ แล้วจึงสวดคาถาพระจักรพรรดิ พระจักรพรรดินั้น เป็นพระปางหนึ่งของพระพุทธเจ้า ที่ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงเนรมิตพระพุทธรูปของพระองค์เอง เป็นพระจักรพรรดิที่ใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งปวงเพื่อปราบมาร หากเป็นในยุคปัจจุบันก็คือ พระพุทธรูปปางทรงเครื่อง ที่รู้จักกันดีก็คือ พระประธานที่หน้าวัดพระเมรุ จังหวัดอยุธยา คาถาพระมหาจักรพรรดินั้นเป็นคาถาที่รวบรวมพุทธคุณครอบจักรวาล ที่มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลายมาเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เป็นการสวดแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณ และเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิตทั้งหลาย ที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อปรับภพภูมิต่างๆ ให้เขาสูงขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ในบริเวณบ้าน ตามถนน ตลาด หรือที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้น หากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตาม หากต้องการเชื่อมบุญ เพื่อปรับภพภูมิ ส่งวิญญาณแก่ภพภูมิในบริเวณนั้น ก็ทำให้กำหนดจิต แล้วสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิ แล้วน้อมแผ่ออกไป จะเป็นการส่งวิญญาณภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้เราสามารถจะทำได้ แม้ยังเราจะยังไม่มีตาทิพย์ ดังเช่นพระอริยสงฆ์ไม่อาจเห็นรูปกายของเหล่าโอปปาติกะที่อยู่ตามภพต่างๆได้ ที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตาม ขอเพียงแค่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญเมตตา และหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย การแผ่บุญครอบบุญนี้ สามารถให้กับคนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วย หรือแม้กระทั่งกับศัตรู ที่เราจะเปลี่ยนให้เขา เปลี่ยนกลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นที่พึ่งการไม่ถือโกรธผู้ใด มีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดได้ฉันนั้น วิธีการสวดมหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิ สำหรับท่านที่ไม่มีพระผงจักรพรรดิ ขอให้ทำจิตน้อมรำลึกถึง พระพุทธรูปปางพระจักรพรรดิ หรือพระพุทธรูปทรงเครื่อง และเริ่มสวดคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีคานัง วรังคันธัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูลโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโล พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันในทันใจทุกประการ อิมัง สัจจวานัง อธิฐามิ พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ หลังจากนั้นก็ให้อัญเชิญพระเข้าตัว แผ่บุญปรับภพภูมิส่งวิญญาณ ด้วยบทคาถา สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภารปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโร สวดทั้งหมดห้าจบ แล้วกล่าวว่า พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ ให้ตั้งอธิษฐานจิต ตั้งสัจจะอธิษฐาน แผ่เมตตาออกไปให้กับดวงวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอกราบขออาราธนาเมตตาบารมี หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ท่านอันเป็นที่สุดของหลวงปู่ ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมีรวม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ประถม จนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู หลวงปู่ทวด ท่านอันเป็นที่สุด บารมีรวมหลวงตาม้า ขอบารมีหลวงปู่ดู ได้โปรดเมตตาน้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ในทั่วทั้งสามดินแดนโลกธาตุ อันประกอบด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้า มหาสมุทรโดยทั่วทั้งแสนหมื่นโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวดา ที่เกี่ยวกับหลวงปู่ดู หลวงปู่ทวด หลวงตาม้า เทพพรหมเทวดา ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราช พร้อมบริวารโดยทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราช โดยทุกๆพระองค์ วีรบุรุษ และวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปาติกะทั้งหลาย ฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสือเมือง พระทรงเมือง พระราหูวลาหก เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพิง พระพาย พระครุฑ พระนาคาพร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล และสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลาย พร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลังบัดนี้เถิด ผู้ที่สวดคาถามหาจักรพรรดิเป็นประจำ จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา จิตใจสงบ หน้าตาผ่องใส นอนหลับไม่ฝันร้าย ช่วยลดเคราะห์กรรมอันเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตสงบสุข ประสบความสำเร็จ ทำสิ่งใดก็ราบรื่น อันเป็นผลอานิสงส์จากการแผ่บุญ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งสามภพภูมิด้วยจิตเมตตา น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ